สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับ ตามกันต่อสำหรับเลขกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ เลขกระท่อมหลวงปู่สวง วัดป่าวิเวกธรรมโสพลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่เชฟก็จะนำแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับมาฝากกัน ซึ่งสำหรับงวดนี้นะครับ ทีมงานคุณป้าฝันแม่นนะครับ ก็ไปขอเลขนำโชคกับหลวงปู่นะครับก็งวดที่แล้วนะครับอาจจะหลุดไปนะครับ เพราะว่ามีเลขที่จุดก็คือ 697 ในช่วงต้นงวดแล้วครับ แล้วก็มีปลายงวดนี้ก็คือมีผู้ที่เป็นคนมีดวงนะครับ ไปจุดเสี่ยงทายแต่ก็ยังหลุดนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้นะครับ มาดูเลขธูปกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ จากฝาเครื่องดื่มด้วยนะครับ นอกจากเลขธูปนะครับ ก็จะมีเลขฝาเครื่องดื่มเลขธูป2ตัวแรกนะครับ มาที่35นะครับ3585เนาะนะครับ เลข8นี่ก็จะเป็นตัวแปลงได้อยู่นะครับสำหรับเลข3นะครับ แต่ก็คือเลขธูปคือ35นะครับ เลขธูปคือ35นะครับสำหรับกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับ เดิมทีก็จะมีองค์เดียวนะครับ รูปปั้นจำลองนะครับ แต่ล่าสุดก็อย่างที่เชฟเคยแจ้งไปนะครับ ว่ามีผู้ที่นำมาถวายวัดเพิ่มนะครับนำมาถวายวัดเพิ่มนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นหลวงปู่สวงนะครับ มีอยู่2อริยาบถนะครับก็อันนี้องค์เดิมนะครับโดนองค์ด้านขวานี่จะเป็นองค์ใหม่นะครับก็จะเป็นอาจารย์นะครับ อาจารย์ที่เคยมาทำพิธี ถ้าเพื่อนๆ FC ยังจำได้นะครับ อาจารย์เล็กนะครับที่เคยมาทำพิธี บวงสรวงช่วงที่นะครับ